สามสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟ้าใสแสงบุญศรีค่ะ
ผมนายพลวัฒน์ศิลแสงครับ
ผมนายธนบุญตันครับ
ผมนายธนพัฒน์ศรีทองครับ
ผมนายรัชนนท์เฉลิมภาคุณครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันคะเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง
Rubber Band Blaster เย้ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยนะคะ ปิดกล้องแล้ว เพื่อนๆทุกคนเคยเห็นของเล่นชิ้นนี้กันไหมคะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะก็คือปืนยิงหนังยางนั่นเองค่ะ และทุกคนเคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาแบบเรายิงหนังยางออกไปแล้ว มันเคลื่อนที่แบบไหนกันแน่ไม่รู้เลยสิ มันเคลื่อนที่แบบ projectile นั่นเองค่ะก็คงสงสัยกันอีกใช่ไหมคะว่า projectile คืออะไร งั้นเราต้องไปดูกันเลยค่ะเย้
และนี่นะครับก็จะเป็นรูปของการเคลื่อนที่แบบ projectile ทุกคนนะสงสัยว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile คืออะไร สมมุตินะครับผมมีวัตถุก้อนหนึ่งเริ่มต้นขว้างจากจุดนี้นะครับ วัตถุก็จะค่อยๆขึ้นโค้งโค้งโค้งแล้วพอถึงจุดสูงสุดนะครับ วัตถุก็จะค่อย ตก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 ลงมานะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าขาขึ้นมันก็ไปทางด้านขวาแล้วขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ พอถึงจุดสูงปุ๊บจุดสูงสุดปุ๊บวัตถุก็จะค่อยๆไปทางขวาแล้วก็ลงเรื่อยๆนะครับ จะได้รูปแบบการเคลื่อนที่เป็นรูปแบบโค้งครับ หรือว่าเป็นพาราโบลาคว่ำครับผม โดยการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ คือการเคลื่อนที่แบบ2มิติก็คือทั้งใน แนวระดับแล้วก็แนวดิ่งพร้อมกันครับผม
วัตถุประสงค์ในการทำทดลองนะคะก็คือเรานะคะได้ทำของเล่นปืนที่สามารถปรับมุมและระยะความเร็วต้นได้ค่ะ อีกทั้งนะคะเรานะคะยังได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมกับความเร็วต้นต่อระยะกระจัดในแนวราบอีกด้วยค่ะ
ไปก็จะเป็นวัสดุในการทำของเล่นนะครับ ซึ่งวัสดุในการทำของเล่นของเราเนี่ยจะมีตะเกียบ หนังยาง ฝาขวดน้ำ ไม้ไอติม ไม้จิ้มฟัน ในส่วนของวงจรนะครับ จะมีส่วนของสวิตช์เลื่อน แกนเฟอร์ไรต์คลิปหนีบกระดาษ ตัวต้านทาน 100 โอห์ม หลอด LED สายไฟคู่ ทรานซิสเตอร์ ลวดทองแดง รางถ่าน แล้วก็อุปกรณ์ในการทำนะครับ ก็จะมีตะกั่ว ฟลัก แผ่นรองตัด ปากกาเคมี กาวร้อน ปืนกาว คัตเตอร์ คีม บัตรกรี แล้วก็สว่านครับ
ครับในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นการออกแบบพิมพ์เขียวของชิ้นงานแล้วครับ ซึ่งพิมพ์เขียวของชิ้นงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกันอยู่ 3 ส่วนครับก็คือส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของปืนครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของชุดปล่อย projectile และส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของชุดควบคุมองศาครับ โดยเราจะมาอธิบายส่วนแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็คือส่วนของปืนครับ ซึ่งปืนนี้แล้วก็ ออกแบบมาให้สามารถที่จะยืดหรือว่าหดได้ครับ ซึ่งก็จะใช้หลักการของกลไก Ratchet and Pawl ครับก็คือจะมีซี่ฟันตรงนี้แล้วก็มีเงี้ยงตรงนี้ครับ เวลาเราดึงออกมาก็จะเงี้ยงตรงนี้ก็จะสอดเข้าไป ในร่องต่อไปครับ และเวลาเราหดเข้ามามันก็หดไม่ได้เพราะว่าเงี้ยงนี้ก็จะไปลงที่ร่องนี้แล้วก็ไม่สามารถหดได้ ซึ่งวิธีที่เราจะทำให้มันหดได้คือ กดตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถหดเข้าไปครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถช่วยเราได้ในเรื่องของการควบคุมความเร็วต้นนะครับ แล้วในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นส่วนของชุดยิง projectile ครับ ซึ่งหลักการทำงานคร่าวๆก็คือเวลามี projectile วางไว้ตรงนี้ครับที่ถูกดึงด้วยหนังยางครับ แกน2แกนตรงนี้ครับก็จะพยายามที่จะอ้าออกครับ ซึ่งมันก็อ้าออกไม่ได้เพราะว่ามีสีม่วงๆที่อยู่ตรงนี้กั้นไว้อยู่ครับ แล้วตรงสีเหลืองตรงนี้ครับก็จะเชื่อมต่อไปกับ ชุดของไกปืนนะครับ ซึ่งเวลาเราดึงไกปืนครับสีเหลืองครับก็จะ ลงมาข้างล่างครับก็ทำให้สีม่วงนี่ก็ลงมาเหมือนกันครับ ก็ทำให้ตรงนี้ครับก็สามารถที่จะอ้าออกได้ครับ แล้วก็ทำให้ projectile สามารถพุ่งออกไปด้านหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของวงจรควบคุมองศาครับ ซึ่งวงจรนี้ครับเราก็ได้หลักการมาจากการที่เรามีลูกตุ้มอันหนึ่งนะครับ เวลาถ้าเราเอียงวัตถุที่มันอยู่ด้านบนนะครับ ลูกตุ้มนะครับก็ยังคงตั้งฉากกับพื้นนะครับ ก็เราก็จะเอาจุดนี้ครับเป็นจุดอ้างอิงในการวัดมุมนะครับ ซึ่งหลักการที่เราใช้ก็คือเราจะใส่เป็น contact ไฟฟ้าตรงนี้ครับ ซึ่งเวลาถ้ามุมมันไม่ตรงมันก็จะแตกถ้ามุมมันตรงมันก็จะไม่แตกครับ ซึ่งเราเวลา indicator ที่จะบอกว่ามุมมันตรงครับก็ต้องแบบเวลามุมตรงมันก็จะแบบบอกว่ามันตรงครับ แต่อันนี้ก็คือมันกลับกันนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้หลักการของ NOT gate นะครับในการกลับสัญญาณไฟออกมาครับ ก็ทำให้มันบอกได้แบบ ได้ตรงว่าแบบมุมแต่นี่มันตรงอยู่หรือเปล่าครับ ซึ่ง การที่เราสามารถบอกมุมที่มันตรงนะครับก็จะส่งผลให้แบบ projectile ของเราสามารถควบคุมมุมได้ครับ แล้วเราก็จะใช้วงจรนี้ครับในการเอาไปจ่ายไฟให้กับวงจรขับ LED ครับ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นวงจรของ Q-dip Circuit นะครับ ก็จะเป็นการใช้หลักการของการเหนี่ยวนำสร้างศักย์ไฟฟ้าว่าตรงข้ามขึ้นมา อย่างเช่นลูกตรงนี้ครับ ก็จะ สร้างศักย์ไฟฟ้าที่มากพอที่จะขับหลอด LED ขนาด 3 โวลต์ใช้แบตแค่ 1.5 โวลต์ได้ครับ และนี่ครับก็คือหลักการคร่าวๆของปืนอันนี้นะครับ
จะเป็นวิธีการทดลองในเรื่องของมุมนะครับ โดยเราจะเปิดเครื่องก่อน หลังจากนั้นเราก็ปรับมุมเป็นระดับที่เราจะศึกษานะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับระดับของปืนให้เป็นระดับที่ 3 พอเราปรับระดับเสร็จแล้วเราก็ใส่กระสุนปืนเลยครับ พอใส่กระสุนปืนแล้วเนี่ยปืนก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ข้อสังเกตของปืนก็คือ ถ้ามุมมันตรง แสงไฟหลังปืนมันก็จะสว่างนั่นเองครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาปืนไปตั้งกับระยะระดับเล็งตามมุม หลังจากนั้นเราก็ยิงเลยครับ พอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วัดระยะที่เราได้ หลังจากนั้นก็ทดลองกับมุม 15 องศา 30 องศา 45 องศา 75 องศาตามลำดับครับ แล้วพอทดลองในเรื่องของมุมเสร็จแล้ว เราก็จะทดลองในเรื่องของระดับ โดยการที่เราจะให้มุมมันคงที่อยู่ที่ 30 องศา หลังจากนั้นก็ปรับเป็นระดับที่ 1 นะครับ พอปรับเป็นระดับที่ 1 เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่กระสุนเลยครับ พอยิงก็ยิงแบบเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับเป็นระดับที่ 2 3 4 และ 5 ตามลำดับครับ
ต่อมานะครับจะเป็นตารางบันทึกผลในการทดลองนะครับ โดยที่ตารางแรกเนี่ยจะเป็นตารางทดลองโดยมุมในตอนที่ระดับในการยิงคงที่นะครับ จากการสังเกตเนี่ยครับมุมที่ 45 องศาจะเป็นมุมที่สามารถทำให้ยิงได้ไกลที่สุด โดยที่จะยิงออกไปเฉลี่ย 648.5 เซนติเมตรครับ ต่อมานะครับตารางที่ 2 ตารางบันทึกผลการทดลองเมื่อ มุมคงที่ที่ 30 องศา แต่ระดับในการยิงไม่คงที่นะครับ จากการสังเกตแล้วระดับที่ 5 เป็นระดับที่ทำให้ยิงไปได้ไกลที่สุด โดยที่จะยิงไปเฉลี่ย 857.7 เซนติเมตรนั่นเองครับ
โดยสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองเราสามารถ นำความรู้เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile นำไปปรับใช้ในการประดิษฐ์ปืน ที่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งความเร็วต้นได้ แล้วก็เปลี่ยนมุมได้นะครับ โดยมุมที่ยิงได้ไกลที่สุดนะครับ คือมุม 45 องศา ยิงได้ระยะทางทั้งหมดคือ 648.5 เซนติเมตรนะครับ ส่วนระดับของปืนที่ยิงได้ไกลที่สุดคือระดับที่ 5 นะครับ ยิงได้ระยะทางทั้งสิ้นคือ 857.7 เซนติเมตรครับผม และตรงตามทฤษฎีนะครับที่เราเคยเรียนกันว่ามุมที่ยิงได้ไกลที่สุดคือมุม 45 องศานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากได้ระยะที่ไกลขึ้นไปอีกนะครับ เราก็ต้องเพิ่มความเร็วต้นก็จะเป็นประมาณนั้นครับผม
ปิดกล้องด้วย เย้ เป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมคลิป
สนุกสนุก
หวังว่าทุกคนจะได้รู้จัก projectile มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะ
ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปปิดกล้อง
เย้